โอ้ arc infurencer EP ที่3เลยวะจบเลยวะนั่นแหละก็ นั่นแหละครับ เสียงมันไม่ออกเลยวะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนายเบสนะครับอยู่กับผมรากร best reaction catun ครับ ผมก็แบบยังให้ทุกคนเว้ยแบบก็หายไปนานมากครับในวันช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยขอให้ทุกคนแบบขอให้มีความสุขนะก็ช่วงนี้กำลังปั่นงานด่วนอยู่ครับก็ไม่อยากเสียเวลาไปดูดีกว่านะครับก็เอส Alan Becker EP ที่3เลยวะก็ ผมจะพูดถึงยังไงวะ นั่นแหละก็ไปดูดีกว่าครับแล้วยังไงต่อ ไอแดงมาแล้วก็ กลัวไฟถังขยะระเบิดปุ่มแล้วก็ อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดมึงอย่าเปิดเอาปุ่มระเบิดปุ่มเลยครับ แล้วโอ้ my god วิดีโอแมนโอ้ my god no no หลังจากที่หายไปนานมากครับทุกคนก็ สู้ดิสู้ นี่ไปก่อนนี่ไปก่อนเอา โอ้ my god เขาทำแบบแอนิเมชันดีมากเว้ย มาหลวงรวบพลังโอ้โห what no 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 oh my god no ตึ้ง ก็เอาจอวินโดว์พังแน่ เอาเปิดโคมมาแล้วก็นี่ก็ตัดต่อเลยไอ้เขียวหนึ่งอัดคลิปอยู่ทั้งเลย YouTube ก็ค้นหายังไงต่อ ไอโฟนซะด้วย สกินฟิวเจอร์ what แม่งมันดูได้หมดเว้ย YouTube เว้ย เข้าไปตัดต่อแล้วก็เพิ่งเปิด TikTok เลยเปิดคำนวณแล้วก็ตัดต่อปุ๊บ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 แล้วก็อะไร หลังจากวันนั้นโดนรังแก และทิ้งเพื่อนไปอย่างสลาย กี่นาทีวะ12 นาทีเดียวก็คำนวณมาแล้วก็ แล้วได้เลยอ่ะ ก็อยากทำ YouTube เนี่ยตอนนี้ผมกำลังทำอยู่ โอ้ยกำลังทำอะไรอยู่วะเปิดโคมเสร็จก็ปังปังปังแล้วก็ระเบิด มันแตกเลยวะ แอนิเมชันโคตรดีวะ มันไม่เคยสนใจแล้วว่าไอ้เขียว ก็ เปิดโคมดิเปิดโคมออกมากระถึงมาไหว ก็ สกิลลิ่งอัพโหลด เปิดหน้าต่างดู about me ก็เอาเปิดเจอเยอะ กำลังแฮกบัญชีเว้ยก็เปิด ก็บวก เป็นไอเดียวิดีโอเป็นอัพคลิปก็ อยู่คลิปไม่ได้ อีเมล เข้าไม่ได้เว้ย อยู่ในระบบออกระบบเว้ย ไอ้เขาออกระบบ ก็ใช้ไม่ได้ ไม่รู้ กำลังโกรธอยู่เว้ย เป็นการใช้ระบบอีเมลแบบ ความปลอดภัยขั้นสูง
Here are the top 5 things I can look at while lying in bed.
นี่กำลังดู TikTok อยู่เว้ย
5 Wall.
เดี๋ยว เปิดแท็บแล้วก็ กำลังดูอะไรวะ ไม่รู้เหรอวะ อะไรสักอย่างเว้ย ถ้าลงไปภาคดูมันเกรียนวะ ก็ ฮัลโหล เอา ก็เปิดแท็บก็เปิดสวีทโฮม เพื่ออะไรวะ เป็นการเอาคอมพิวเตอร์มาประยุกต์โปรแกรมเว้ย ให้โคตรเจ๋งว่ะ เอา แล้ว ก็อัดคลิป เปิดอัดคลิปจนไม่อยู่เลยวะ I know it look long just been but เอา anyway it take over a while เร็วๆไม่ได้แน่เลย แล้ว First in adventure he the best anyway more on video room เอา เมื่อเพื่อนไม่อยู่แล้วเพื่อ ออกกำลังอยู่ในโหมด Google ไว้ ขอพึ่ง อยู่ในโหมด Seeing Static Future พึ่ง คลิปไม่ได้เว้ย สร้างช่องเท่านั้นจะ ถึงจะเข้าอัดคลิปได้ อ๋อกำลังอยู่หาทางออกอยู่ ก็เงินอยู่ ก็ ปึ้ง ช่วยกูที อัดเหี้ยอะไรวะ งงเลยช่วยกูหน่อยที โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอยู่ไม่ได้ออก แม่งกูดปัญญาอ่อนเลยเกี้ยว ไอ้เกี้ยวช่วยหน่อยดิเปรต นี่กำลังเซิร์ชอยู่ แล้ว ระเบิดกูเหนื่อยยัดไปมันยัดไปไม่ได้ต้องอัพโหลดอย่างเดียว On sleep กับวิดีโออยู่ โดดเดี่ยวเหงา โดนแกล้งเพื่อน ไม่มีอะไรสนุก ก็ค่าตั้งกล้องอีก ก็ แต่เดี๋ยวโดนเลยบีแซด มึงทำตัวเองนะ แซดเวทาม เอาตรงคลิปมาดึงรูปภาพโอ เป็นวันที่เศร้ามาก นั่งอยู่คนเดียว อะไรวะ 6 นาทีวะเหลือแค่6 นาที คือโพสต์ เสียงอะไรใบๆที่ รู้เป็นวันสุดท้ายที่ไม่ได้ลง YouTube ต่อไป ทำมันเดียวไม่โคตรเจ๋ง เฮ้ย รู้หาวิธีได้ยังไงวะ ก็ไปดูคลิปล่าสุด เฮ้ยแก๊งดีไปติ้งยิ่งอโรลี่เอสเอสตาร์ดิสชาแนล ช่วงนี้ขอให้พวก คุณอย่างสันติภาพ ก็ไม่ได้อยากได้เงินอะไรมากก็ให้แค่คอนเทนต์ที่สนุก เฟนวิว แท็กกิ้งอปี แสนสีไม่ได้ลู่หนึ่งลู่ไว้ I am doing a stop posting video in out. Thanks for watching. ขอบคุณที่วิดีโอนี้ จุบ ไม่รู้ดีว่า เฮ้ยอะไรแตกวะถังขยะ ตุ่ม มาเร็วไม่รู้เอาวะ ก็น่าจะมีไอ้เนี่ย ก็ดูคลิปอีกเพิ่งรู้หรือวะ ย้อนไป10 วิก็หยุด ยิบหายเร็วลืมโทรศัพท์เลย ไม่สนใจครับดูโทรศัพท์อย่างเดียวครับก็ Google แตกเสียง ก็เข้า Google Feature แล้วเข้าปึ้ง ก็ ชิบหายเร็ว ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย มาปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปั๊บ ว่า สองตู้ไม่ไหวเดี๋ยวตุ้ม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 ปุ้มว่าฮ่าฮ่าฮ่าปึ้งปึ้งปึ้งซ้ายขวา ตายตายเอฟเฟกต์ตายตายตายตีซัดเกือบแล้ว แล้ว เฮ้ยโคตรดีเว้ย เออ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  เออเอาตายตาย เออ โอ้ยทีวี เอารูดดี เออกด แล้วก็คือเพื่อนกันปุ้ม ช่วยหน่อยช่วย เอาปืนมาปึ้ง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 โอ้โหเทป โทรมาเว้ยซัดไปซัดไปมันไม่โต พืช ได้ออกแล้วได้ออกแล้ว เดี๋ยวเลยแม่ดู ดีเยอะ โอ้เอาตามมาโอ้โห ดีจัดจัดที่ ขอเอามา เติม โอ้ยยัดเท่าเดิมว่ะ มันจะเป็นคลิปที่แบบทิ้งขยะเว้ย เป็นคลิปเก่าๆ แล้ว เอาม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 า มามามาหรือดึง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 เลยดึงดึงก็ ดึงดึงดึง ดึง ลงแป๊บเดียวเร็วนะ เร็วแบบจัดอะ เอาดึง ก็ ปุ้ม ดูทีวีทีวีดึงก็ขึ้นขึ้น ปึ้ง เรียบร้อย แบบเป็นชื่อไฟล์เว้ย เฮ้ยแอนิเมชันโคตรดีว่ะ เติม ดึงขาออกไหม ดึงขาออกปึ้งแล้วก็อัพปึ้ง เร็วจัดจัด ก็ แล้ว ดึงเก็บเหมือนเก็บไฟก็ อัพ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 คลิปใหม่ล่าสุดอัพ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  ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดูแบบคลิปที่ ถังขยะแล้ว ก็ดูแล้วมันไม่น่าสนใจ ส่วนใหญ่ผมก็ตัดต่อแบบดีๆครับ ก็เอาคลิป ดึง ปุ้ม ก็ปุ่ม ก็กดเนยกด พับวิดีโอ ปุ่ม เสร็จ โย่จุดสุดท้ายว่ะอะไรครับจุดจบที่ ใครๆก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ ผมขอจบคลิปนี้นะครับก็ใครอยากจะดูคลิปก็ Alan Baker ขอ เดี๋ยวผมลงคลิปแบบเต็มๆนะครับก็ ไลค์แชร์กด subscribe ผมเดิมนะครับก็ใครที่อยากจะเข้า Discord เข้ามาได้เลยนะครับก็ มีการสนับสนุนเว็บไซต์ใหญ่นะครับก็ไลค์แชร์กด subscribe ผมได้นะครับก็จบเลยครับ นั่นแหละ